สวัสดีค่ะเพื่อนๆ กิน มาม่า เนื้อ มาเด้อจ้าแซ่บๆน้ำกัน ปรุงก่อนนะเจีย ใส่คลุกๆไปเลยจ้า ใส่ไปเลยจ้า เสียงดังในเด้อจังหน่อยจ้า โว้ย
Live.
<laughs> เจ็บบ่ <laughs> โทรศัพท์ก็ความ
กดไลค์ความ
อัดคลิป เจ็บบ่ มากินกับป๊าป๊าเหมือนเดิม ป๊าป๊าก็กินเส้นเล็กหมู ลูกชิ้น4 ลูก แบบ บ่ มืดบ่ มันมืดตรงเนาะ พ่อข้าเป่า เป่าคุย อืม
แค่น้อย
เขาค่อยมีกันเก่าแล้ว
แพง
แต่ก่อนหน้านี้ ของลูกสาว
อืม
เย็บแต่ก่อนเก็บไว้ หาแนวแย่มันก่อน พาบินรอบก่อนเลยไหนเริ่มเป่า เออ บ่หยุดนี่ มันนอนฟังเป่า คนหลอกอยู่ได้เนาะ โอ้โดนทีเนี่ยมันเป็นยังไง สูบน้ำใส่น้ำมาทำเป็น น้ำน้ำ เป่าคนเดียว เรื่องไงเลย รอเรียกรอเรียก เรียกก๊อก ก๊อก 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 งานหัว
You not talk? You not talk?
เนี่ย
Can talk.
You think the meat, they get the meat also from a franchise or
No.
no? Very good, huh?
From market.
Yeah, very no fat.
From Makro.
พอแล้วมันมีหลายกรณี รถ ต้อง บอกตามเป่า คือโมแมนเสียงงานที่ เราควร ไปกับ อาเลย
อร่อย
อยู่
อ่า
เออ อากาศร้อนเนี่ย แต่หลังคาเลยหลังคาแบบ เออ แล้วก็โอ้อย่างว่า บอก ไปเลย เอาละ เขาดูแล้ว ว่า ยิง น้ำแตกตายมาเพิ่งเหอะ เสียงตับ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 ไปเลยแต่ว่าบ่มีคนบ่เห็น ไม่ของแท้แหละเนาะในกอเลย แบบบ่เป่าเลยดีเลยว่าจบ แบบ
Can it be so quiet on it?
มีแห่เนาะแห่เก่าๆ
No, but for the video also, the food.
ทอดน้ำ
Normally they have always people here.
แห่ น้ำ
รถหลายหลาย เสียงก็สิดังๆ ร้านเก่าร้านเดิม เพิ่มเติมก็คืออร่อย ลูกชิ้นเนื้อ กินง่ายๆคน อาหารบ้านเรา โคคาโคล่า เนื้อตุ๋น ชิ้นใหญ่ๆเลยจ้า ละลายในปาก หน้าที่ แต่ละบุคคล บ่คือกันเด้พี่น้อง
เราแต่หาพา
ผักใส่
ก็ไข่แดง
โหระพา ผักชีใบเลื่อย ใส่ต้มยำขาหมูเนาะ แซ่บ
มันจะมาจอดอยู่ หลังข้าง
อร่อยไหมปะ
ซ้าย
ไม่อร่อยป่ะท่านปะ
เอา
ก็แซ่บพะนะ จนได้ตะแคงถ้วยสด
เรา ไป เป็นแบบ
ฟังเสียงรถเสียงเรือ
มา
103 104
ไป
ฝากเพื่อนๆ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งดำเนี่ยนะจ๊ะ เพื่อเป็นกำลังใจให้สาวนาง เด้อจ้ะเด้อ
ออกไปแบบหัว
โอเคจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้ะ
รออยู่ที่ป่า